คืออย่างนี้ วันนี้เป็นวันจันทร์และก็เป็นวัน เรียกว่าเป็นวันหยุดชดเชย วันสำคัญในทางพระพุทธศาสนาอีกวันหนึ่ง ก็คือ ที่หยุดชดเชยวันนี้นะครับ วันนี้ขึ้นพาดหัวอย่างนี้ แม้วแผนหนีรั่ว ล็อกทุกด่าน คือปิดประตูกันหนี จะเอาลากเข้าคุก เขาจะป้องกันได้หรือไม่รัฐพันลึกเนี่ย คือเขาไม่ต้องการให้หนีไปอีกแล้วไง หลายคนบอกว่าปล่อยปล่อยหนีไปเถอะ หนีไปอีก็ตระเวนตะลัดตะแต่ไปทั่วโลกหลายประเทศ ไปพูดไปปาฐกถาที่ไหน เสร็จแล้วก็แว้งเข้ามาถึงสถาบัน เขากลัวแล้วครับรัฐพันลึกกลัวแล้ว กลัวแล้วจ้า ไม่ปล่อยให้หนีอีกแล้ว ก็พยายามทุกอย่างนะ ทุกด่านที่จะต้องปิดทุกด่าน ทุกรูทุกช่องทางธรรมชาติ ที่จะต้องปิดหมด เมื่อไม่มีแม้ว ซึ่งเป็นพระบิดา ให้กับนายกรัฐมนตรีแล้ว บ้านเมืองจะอยู่ยังไง นายกจะอยู่ยังไง เป็นมาจะร่วมปีแล้ว ยังคิดอะไรไม่เป็นต้องมี คุณพ่อ เป็นคนสั่งการ เป็นคนชี้แนะ จริงไม่จริงครับ เขาพูดกันอย่างนี้ทั้งบ้านทั้งเมือง ผมอยากให้ท่านนายกเนี่ย ถ้าเราไม่มีคุณพ่อสิจะทำได้ไหม แต่เออตัวเองจะอยู่ได้หรือเปล่าคดีเยอะแยะ คดีของนายกแพทองธารเนี่ยถ้าเทียบกัน กับคุณอายิ่งลักษณ์เนี่ยนายกแพทองธารมีคดีเยอะกว่า หลายคดีนายก แพทองธารเนี่ยมีคดีมากกว่าหลายหลายคดี ส่วนนายกยิ่งลักษณ์เรามีคดีจำนำข้าวอย่างเดียว ศาลสั่งจำคุกห้าปี นี่คดีเดียว แต่ถ้าคดีของนางสาวแพทองธาร เอามาขึ้นศาลเมื่อไหร่เนี่ย ก็ตกใจกัน ตกใจกัน แล้วจะหนีรอดไหม เขาก็ไม่ให้หนีเหมือนกันเขาถึงเอาทั้งพ่อทั้งลูกไง ตามดิวลับของลังกาวีเนี่ยดิวลับลังกาวีเนี่ยเขาต้องการเอา นางสาวแพทองธารมาเป็นนายกก่อนคุณเศรษฐาซะอีก แต่ขอไว้ไงเศรษฐามาก่อน เศรษฐาอยู่ไม่ถึงปี ล้มคาศาลรัฐธรรมนูญ ตอนนี้เหลือแต่แพทองธาร ซึ่งพี่น้องประชาชนย่อมเข้าใจกันดี หลายคนออกมาพูด แม้กระทั่งฝ่ายค้านแต่ฝ่ายค้านเนี่ยชุดนี้ เป็นฝ่ายค้านที่สูเอียกับรัฐบาลชุดนี้ คุณไปบอกเขามีความผิดอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นแล้วทำไมไม่ลงชื่อกันร้องไปที่ศาลรัฐธรรมนูญให้พ้นจากตำแหน่ง ตรงนี้แหละครับที่พี่น้องประชาชนสงสัยสงสัยกันมาก ความสงสัยอันนี้ก็เก็บไว้ว่าเฮ้ย หรือทำอย่างนี้ไม่ถูกต้องนะ แต่เอาละพี่น้องประชาชนเขาจะไปเช็คบิลกันตอนเลือกตั้ง เขาจะไปเช็คบิลกันตอนเลือกตั้งเพราะคุณหวังที่จะ เอาสีส้มผสมกับสีแดง ในการเป็นรัฐบาลคราวหน้า แต่จะเมื่อไรไม่รู้จะยุบสภาก่อนหรือเปล่าไม่รู้ แต่รัฐพันลึกเนี่ยเขาห้าม เขาห้ามไม่ยุบสภาคุณยุบเมื่อไหร่คดีคุณก็ออกมาเต็มไปหมด ยังไงก็ต้องออกเพราะต้องปฏิบัติตามกฎหมายต้องปฏิบัติตามหลักนิติรัฐนิติธรรม ยังไงคุณก็ไม่ไหวอยู่แล้วไปไม่ไหวอยู่แล้วแล้วจะปล่อยให้บ้านเมืองเป็นอย่างนี้เหรอ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เพราะเรามีความรู้ นิดหน่อยเท่ากับหางอึ่ง ขาดความรู้ความสามารถ ขาดเจตจำนงในการแก้ปัญหาให้กับประชาชน ไม่มีความรับผิดชอบ เศรษฐกิจล้มเหลวจริงไหมล่ะ การแต่งตั้งรัฐมนตรีของคุณน่ะ สามสิบกว่าคนเนี่ย มาจากบ้านใหญ่ มาจากคนใกล้ชิดมาจากญาติพี่น้องมาจากคุณขอมาทั้งนั้น นายกรัฐมนตรีก็ดีรัฐมนตรีหลายคนเนี่ยขาดภาวะผู้นำ แถมยังปล่อยให้พ่อชักจูง แต่วันนี้ถ้าไม่มีพ่อชักจูงแล้ว ถามว่าคุณจะอยู่ยังไง คุณจะอยู่ยังไง ปัญหาทั้งหลายทั้งปวงนี่มาจากนายก เวลานี้ปล่อยให้ทุจริตกันทั้งบ้านทั้งเมือง พี่น้องทั้งหลายครับ